ต้อนรับทุกคนนะคะฮวงจุ้ยกระแสธาตุกับคนละศาสตร์กับอาจารย์กุ้งค่ะโหคลิปนี้เหมาะกับคนที่โสดและคนมีคู่เลยนะคะ เช็คดวงคู่ครองของคุณเลยนะคะว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ดีบางคนลังเลบางคน happy in love ดีแต่บางคนรู้สึกว่าทำไมฉันมีคู่แล้วฉันทุกข์ใจจังเลย
ครับ ครับ ครับ
อี พี นี้อาจารย์กุ้งก็เลยบอกว่างั้นมาเช็คดวงสมพงษ์กันดีกว่า
ครับ
คู่สมพงษ์เป็นยังไงคะดวงคู่สมพงษ์
ครับ คู่สมพงษ์เนี่ยเอ่อก็คือดวงที่เราจับคู่นักกษัตริย์ข้างล่างของเรากับฝั่งตรงข้าม
อืม
เอ่อกับคนที่เราคบหาด้วยว่ามันมีการหะกันหรือการภาคีที่เป็นคู่มิตรไหมปีเดือนวันยามเนี่ยถ้ามันจับคู่กันเนี่ยเราก็ต้องดูที่ตัวเราเองกับคู่ฝั่งตรงข้ามหลักปีจับคู่กับหลักปี
อืม อ
หลักเดือืนกับหลักเดือนวันกับวันยามกับยาม
ม อืม
ดูเทียบกันแบบนี้เบื้องต้น
โอ้ดูสี่เสาเลยนะคะดูทุกช่องเลย
ใช่ ถ้าราศีล่างที่เป็นนักกษัตริย์มันมีการหะกัน
อ่า
ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามเช่นเอ่อเป็นคู่มิตรคู่สมพงษ์หรือเป็นการภาคีทิศ
อืม
หรือเป็นการไตรภาคีขอให้มีก็เรียกว่ามีโอกาสไปกันได้
อ่า
ถ้ามีเยอะยิ่งมีโอกาสคบกันไปได้ยืดยาว
ค่ะก็ดูโอกาสน่าจะเยอะกว่าไม่มีโอกาสนะคะ
ครับ
เพราะดูได้หลายตัวมากเลย
ครับ ใช่ครับ
ว้าวเพราะว่าก่อนหน้านี้แชร์เข้าใจแต่ว่าดูหลักปีอย่างเดียว
ครับ
อ่ะถ้าปีชงกันก็แปลว่าไม่น่าจะเหมาะสมแต่ว่าหลักอื่นอาจจะสมพงกันก็ได้อ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ดูเปิดดวงตัวเองก่อนแล้วก็ตั้งดวงคู่ด้วยเผื่อคุณมีคู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วลองให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมดูยังไงคะเราอาจจะต้องเทียบกับดวงของคนดังดีไหมคะ
อืม ใช่ครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเอาดวงคนดังเป็นตัวอย่าง
อ่า อ่า ค่ะอ่ะคู่แรกก่อนเลยนะคะดวงคนดังค่ะ
ครับ
อันนี้หลายท่านรู้จักอยู่แล้วนะคะ
ครับ
คู่นี้เลยค่ะเฟียสบรอสแนนเอาของคนฮอลลีวูดก่อน
อ่า อ่า ครับ
<laughs> คู่นี้ก็คือแต่งงานอยู่กินนะคะมีภรรยาแล้วเรียบร้อย
ครับ อ่าอันเนี้ยคู่นี้ก็คือเป็นคู่รักดาราฮอลลีวูด
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่กินกันมาเกินยี่สิบปีแล้ว
ใช่นานมาก
แล้วก็มีข่าวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่หวานตลอด
น่าอิจฉา
ต้องบอกก่อนว่าสำหรับแต่ฝรั่งเนี่ยการเป็นแฟนกันโดยเฉพาะดาราเนี่ยเกินยี่สิบปีไปเนี่ยถือว่าน้อยมากนะที่อยู่ครองกันได้ระยะยาวๆ
อื ม อืม ค่ะ
โดยเฉพาะดาราดังๆเนี่ยมักจะได้ข่าวว่าเปลี่ยนคู่กันบ่อย
อ่าแปลว่าเขาหากันจนเจอนะอาจารย์
ครับ
อืมดูดูตรงไหนดูทั้งหมดเลย
อ่าอันนี้ก็ให้เป็นตรงเป็นดวงตัวอย่างว่าเวลาวิธีการดูนะครับ
ค่ะ
เราตั้งดวงเราเราตั้งดวงคู่ตรงข้าม
คู่เราอืม
เสร็จแล้วก็ดูว่าที่ราศีล่างนักกษัตริย์ล่างเนี่ยมันมีคู่มิตรกันแบบใดบ้าง
ค่ะ
ถ้าอย่างกรณีอันนี้ตัวอย่างแรกนะครับเพียร์สบรอสแนนเนี่ยเขามีการจับคู่เป็นคู่มิตรเรียกว่าไตรภาคี
ค่ะ อืม
ที่สองหลักหลักเดือนเนี่ยก็จะมีนักกษัตริย์งูกับนักกษัตริย์ละกา
ค่ะ อืม
หลักวันก็จะมีที่ตัวเถาะ กับตัว มะแม่ที่เป็นแพะ
อืม
อ่าก็จะเห็นว่ามีการจับคู่กันสองหลักทีนี้จับคู่กันสองหลักเนี่ยหลักเดือนการจับคู่กันหลักเดือนหมายถึงแวดวงสังคมเดียวกันคู่นี้เขาก็พบรักกัน
อ๋อ
ด้วยในแวดวงการแสดงเหมือนกัน
อืม
ส่วนหลักวันเนี่ยก็เป็นการจับคู่ที่เรียกว่าเติมเต็ม ความในใจหรือว่าเติมเต็มสิ่งที่มันขาดแคลนในใจในจิตสำนึกหรือว่าในเรื่องของรสนิยมพื้นฐาน
อืม อืมอ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าสมพงษ์กันหลักปีหมายความว่าไงคะ
หลักปีก็จะเป็นเรื่องของพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อเพราะค่ะ
ที่คนจีนเขาบอกว่า ถ้าปีชงไม่แต่งก็เป็นเพราะในวัฒนธรรมสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
ถ้าชงกันที่หลักปีเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานวัฒนธรรมเนี่ยพ่อแม่เป็นคนจับคู่ให้ในสมัยก่อนนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันชงกันหลักปีก็แปลว่าพ่อแม่ไปกันไม่ได้
แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยโดยเฉพาะสะใภ้ต้องเข้าบ้านจีนเขาก็เลยใส่ใจเรื่องหลักปีกันมากถ้าหลักเดือนอะย้ำอีกทีส่วนใหญ่ก็ทำงานที่เดียวกันแวดวงเดียวกันอาชีพเดียวกันแบบนี้
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ถ้าสมพงษ์กันมีคู่สมพงษ์ในหลักเดือนแปลว่าการทำมาหากินสอดคล้องกันเข้าใจกัน
เอาแล้วถ้าหากว่าเรียนมาด้วยกันอย่างนี้นับตรงนี้ไหมคะ
เรียนมาด้วยกัน
เรียนมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันแล้วก็แต่งงานกันเหมือนกันก็คือหลักเดือน
ก็ เหมือนกัน เหมือนเหมือนกันที่หลักเดือนนะ
อืม
หลักเดือนกับหลักวันเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันใกล้ชิด
ค่ะ
ถ้าหลักเดือนก็แปลว่ามีความเข้าใจในเรื่องอาชีพการงานกันไม่ขัดแย้งคือคือหลักเดือนเนี่ยแปลว่าทำมาหากินร่วมกันแล้วไปกันได้
อ่า อ่าจำเป็นต้องเป็นอาชีพเดียวกันไหมคะ
เออจริงๆแล้วถ้ามีการภาคีกันที่หลักเดือนเนี่ย
อืม
มักจะเป็นคนที่พบเจอในแวดวงใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
สาขาอาชีพใกล้เคียงกันมีความเข้าใจในการทำงานเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะเผอิญว่าของฝ่ายชาย เพียร์ส บรอสแมนไม่ได้มีหลักยามนะคะมีแต่ของฝ่ายหญิง
ครับ
อ๋อฝ่ายหญิงก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะอย่างนี้ถ้ามีหลักยามด้วยเวลาดูหลักยามนี่ยังไงคะ
ใช่ บุตรหลาน บางคนเนี่ย
อืม
คบกันใหม่ๆมีความระหองแหงแต่ว่ามีลูกแล้วกลายเป็นโซ่ทองคล้องใจก็มี
อ๋อเออ ก็จริงก็เห็นหลายคู่นะ
มีจริงๆอย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่าวิชาดวงจีนเนี่ยมันเอาไปใช้ได้กับเรื่องราวจริงๆในชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ศึกษามาจากการทำงานจริง
อืม
ก็เลยพบเห็นเรื่องราวต่างๆแล้วก็สามารถอธิบายให้กับคนที่สนใจว่าไอ้ทฤษฎีเนี่ยมันใช้ยังไงเพราะว่าผมผ่านการใช้งานจริงมาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างที่ยกให้เนี่ยก็จะหาตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างจริงๆเลยในชีวิต
ค่ะ
ครับ
เหมือน อี พี ก่อนที่เป็นเลิกคลอด
ครับ
อาจารย์ก็ได้พูดไปแล้วว่าส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเลิกผ่าคลอดได้ตรงดวงที่มันดีจริงๆ
ครับ ครับ
ก็จะส่งเสริมคุณพ่อคุณแม่ได้โดยเฉพาะฝ่ายคุณแม่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่านี่ก็คือเป็นคำอธิบายจากเรื่องดวงสมพงษ์และหลักยามได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อ่านี่คือคู่แรกนะคะคนฮอลลีวูด
ครับ อืม
คู่ที่สองก็เช่นกันอันนี้แชร์เป็นติ่งเขาโดยส่วนตัว <laughs> คีนูรีฟ
ครับอืม
คีนูรีฟนะคะปัจจุบันก็คือจริงๆมีข่าวว่าแต่งงานแล้วแต่จริงๆพอไปเช็คข่าวอีกทีคือยังไม่ได้แต่งนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าคบหากันในระยะเวลาพอสมควรแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้แต่งงานคำว่าไม่ได้แต่งงานเราก็สามารถเช็คดวงได้ถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
อย่างคีนูรีฟเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างเนี้ยความน่าสนใจคือคีนูรีฟเนี่ยเป็นดาราดังที่ไม่มีข่าวเรื่องการคบหาแฟน มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว
ไม่มีเป็นตัวเป็นตนมีแต่ข่าวลือเพราะว่ามีทั้งข่าวลือกับผู้ชายและกับผู้หญิงเลยนะคะอืม
ครับ ครับ แล้วก็พอเปิดตัวแฟนใหม่คนล่าสุดเนี่ยก็เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วว่าสุดท้ายแล้วคีนูรีฟก็มีความรักแล้ว
ค่ะ มีความรักแล้วอเล็กซานดราแกรนคือตอนแรกคนก็มองว่าเอ๊ะข่าวลวงหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจเพราะดูแล้วอะตามตาม
ใช่ครับ ครับ
เอฟ ซี เขามองดูดูไม่ค่อยเหมาะสมกันสักเท่าไหร่
ครับครับ
ใช่ไหมคะแต่อาจารย์กำลังจะมองว่าดวงคีนูรีฟจริงๆที่เขาไม่ค่อยมีแฟนนี่ในดวงเขาบอกไหมคะก่อนหน้านี้
บอกเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตรงไหน
อ่าลองดูลองดูยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของวิชาดวงเนี่ยเราดูกันที่เนื้อแท้ภายในหรืออาจจะบอกว่าดวงหรือจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นรูปร่างลักษณะภายนอกเนี่ยเป็นอะไรที่บางทีแล้วเนี่ยเรามองข้ามหรือละไปได้
อืม ใช่เห็นด้วย
เพราะว่า คนเรามันจะไปกันได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา
อืม
จะอยู่กันยาวเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์อะไรที่มันมากกว่านั้น
คุยกันรู้เรื่องภาษาง่ายๆอะค่ะส่งเสริมกัน
อ่า อย่างคีนูรีฟเนี่ยถ้าเราเคยตามข่าวนะครับเขาเคยมี
อืม
คู่ครองหรือว่ามีภรรยาที่มีลูกด้วยกันเนี่ยเป็นนักแสดง แล้วก็ประสบอุบัติเหตุแล้วเขาก็ช้ำใจจนกระทั่งไม่มีคนรักอีกเลย
อืม
คีนูรีฟเนี่ยประสบความสูญเสียถ้าถ้าตามข่าวก็คือมีเรื่องของแฟนสาวที่ท้องแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วก็มีเรื่องน้องสาวอีก ทีนี้เราบอกว่าในดวงคีนูรีฟเนี่ยเขามีตำหนิตรงไหน
ตรงไหนคะ
อ่าถ้าเราตั้งดวงมาแล้วให้ตอนนี้ให้เราไปดูที่ดวงกันเขานะครับนักกษัตริย์ข้างล่างเนี่ย
อืม
จะมีคู่ชงอยู่หนึ่งคู่เห็นไหม
อืม
คู่ชงที่ว่าก็คือคู่ชงระหว่างนักกษัตริย์ลิง ที่หลักเดือน
อืม
ชงกับฐานล่างของคีนูรีฟที่เป็นตัวขาน
อืม
ลิงกับขานเนี่ยลิงกับเสือเนี่ยเป็นคู่ชงกัน
อืม ค่ะ
ชงที่ฐานล่างก็แปลว่าคู่ครองหรือว่าคนที่ใกล้ชิด
อืม
ก็เลยทำให้คีนูรีฟเนี่ยมีตำหนิในเรื่องของความรักในพื้นดวง ความน่าสนใจของดวงนี้ก็คือว่าแฟนคนปัจจุบันของเขาเนี่ยคืออเล็กซานดราแกรนเนี่ย
อืม
มีคู่ภาคีที่มันแก้ชง
อืม ค่ะ
ก็คือคู่ภาคีอันนี้ก็เรียกว่าเป็นครึ่งไตรภาคี ของธาตุไฟ ก็คือนักกษัตริย์ม้า ครึ่งไตรภาคีกับขาน ก็เลยไปแก้ชงได้เพราะว่าพอครึ่งไตรภาคีกันอันเนี้ยมันคือไตรภาคีธาตุไฟ นักกษัตริย์ขาที่เป็นธาตุไม้ก็ถูกแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานธาตุไฟจากชงในพื้นดวงก็เลยหายชง
อ๋อ
ก็เลยทำให้คบกับคนนี้ได้
ค่ะ
เรียกว่า คบพบกับคู่ที่แก้ชงในพื้นดวง
ค่ะ
จากที่ไม่มีข่าวเรื่องคู่ครองเลยเรื่องแฟนเลยก็ปรากฏว่าก็มาคบกับคนนี้แล้วก็ดูมีความสุขแฮปปี้ดีกรณีนี้ก็เป็นกรณีที่ยกตัวอย่างการหะแก้ตำหนิในพื้นดวง
อืม ค่ะก็คือหายชงอย่างของคีนูรีฟตามดวงที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือด้านล่างอีกทีเขาเป็นม้าแล้วก็เป็นไม้ใช่ไหมคะแต่ก็จะมีธาตุเขาเรียกธาตุแฝงป่ะคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
ธาตุแฝงของเขาก็จะมีเป็นธาตุไฟแฝง
อ่าอย่างนี้อ่าเราดูที่ว่ามันภาคีแล้วมันแปรธาตุเป็นอะไร
อืม
อืมอย่างเงี้ยครับมันคือมันคือใช่
แค่นั้นเลยไม่ต้องดูธาตุแฝงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือไม้กับไฟส่งเสริมกันอยู่แล้ว
อ่าคือนักกษัตริย์อันเนี้ยมันคือไตรภาคีของธาตุไฟไตรภาคีของธาตุไฟประกอบด้วยนักกษัตริย์ม้านักกษัตริย์เสือ
ค่ะ อืม
และก็นักกษัตริย์จอ
อืม โอเค ดูไตรภาคีนักษัตรค่ะ
อ่า ใช่
อืม ก็เลยหาย แปลว่าคนที่เคยมีหมอดูทัก หรือใครก็ตามทักว่า
ครับ
อุ้ยดวงไม่มีคู่หรอกจริงๆ
ดวงมีตำหนิในดวงแก้ได้ด้วยการหาคู่ครองที่แก้ตำหนิในดวง
ซึ่งอันนี้เหมือนกับโอเค หลายท่านอาจจะพอทราบ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็ไม่ทราบบางคนโดนทักว่าดวงอับคู่
ครับ
ดวงต้องอยู่คนเดียว
ครับ
ใช่ไหมคะ หรือว่าดวงพิฆาตคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็แก้ได้ด้วยหลักการแบบนี้ป่ะคะ
แก้ได้ด้วยการหาดวงที่เป็นคู่มิตรกับเรา
แบบนี้เลย
ใช่แก้ตำหนิในดวงได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวิชาเนี้ยกำเนิดของวิชาโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันคือการแก้จุดชำรุดในดวงแก้อะไรก็ตามที่เป็นตำหนิในดวง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม เริ่ม เริ่มมีความหวัง <laughs> คุณผู้ดูบอกว่าเริ่มมีความหวัง
ครับ
ฉันโสดอยู่ ฉันไม่มีคู่เลย อ้าว ลองดูแบบนี้ แล้วเราก็จำเป็นจะต้องไปหาคู่ธาตุหรือว่าไตรภาคีของเรา
ครับ
ที่เหมาะสมกับเรา มันถึงจะทำให้อยู่กับเราได้อย่างนี้ใช่ไหม
จะเป็นไตรภาคีก็ได้หรือจะเป็นคู่มิตรสองตัวก็ได้หรือจะเป็นภาคีทิศก็ได้ขอให้เป็นคู่มิตรกันมันจะมี
อ่า อ่า
อี พี หนึ่งที่เราพูดถึงเรื่องของการภาคีคนที่สนใจให้ย้อนกลับไปดูว่ามันมีการจับคู่แบบไหนบ้าง
ค่ะใช่ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็เวลาจะไปเจอใครแล้วสเปคเราก็ขอดูดวงก่อน <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคบประมาณนี้เลย
ใช่ ถ้าเราอยากจะคบกันแล้วอยู่กันนานๆเรื่องภายในจิตใจเป็นเรื่องสำคัญกว่าภายนอก
ค่ะ
ครับ
อีกคู่หนึ่งดังระดับโลกอยู่แล้ว เดวิดเบคแฮมนะคะ
ครับ
กับวิกตอเรียเบคแฮม
ใช่
ก็คือเป็นคู่ที่เขาก็อยู่กันมานานละ
ครับ
อธิบายดวงนี้ยังไงดีคะ
อ่าพอตั้งดวงมาแล้ว ดวงนี้จะมี จุดจุดหนึ่งที่เราได้เรียนกันไปแล้ว
อืม
อยากให้คนที่ติดตามดูซิว่าทั้งสองดวงนี้
อืม
ที่เขารวยเป็นระดับเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนี่ยก็เป็นว่าในพื้นดวงทั้งคู่
อ๋อ
มีชัยโคเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วชัยโคอยู่ในหลักเดือน หลักเดือนเนี่ยอย่างที่เรายกตัวอย่างไปแล้วว่าเกี่ยวกับแวดวงการทำงานร่วมกันสังคมเดียวกัน
สังคม อืม
ทั้งคู่ก็เรียกว่าเป็นเซเลบริตี้เป็นคนดังเหมือนกัน
แปลว่าส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้น
อ่าคบกันแล้ว ทำไมถึงรวยขึ้น อ่า
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นตัวอย่างของคู่สมพงษ์ที่คบกันแล้วฐานะดีขึ้นร่ำรวยขึ้น
อืม
อ่ากรณีนี้นะครับถ้าเราดูนะเราจะเห็นว่าทั้งคู่มีชัยโคมีคลังสมบัติ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ตัว ภาคีอันเนี้ยเป็นภาคีไตรภาคีธาตุน้ำคือนักกษัตริย์หนูนักกษัตริย์ขานนักกษัตริย์มะโรงครบสามตัวเลยตัวอย่างอื่นๆที่เราให้ดูเนี่ยมันคือครึ่งครึ่งไตรภาคีทีนี้องค์ประกอบเนี่ยมันคือไตรภาคีครบทั้งสามตัวเลย
อืม
แล้ว มันแปลธาตุไตรภาคีเนี่ยเป็นการรวมพลังธาตุน้ำจากชัยโค กลายเป็นธาตุเงินทอง ก็แปลว่ารวยมากขึ้น
อืม
แล้วถ้าเราศึกษาลึกลงไปอีกเราจะเห็นว่าตัวแม่ธาตุที่มันแปลงร่างเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันอยู่ในดวงวิกตอเรีย ก็แปลว่าคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายกุมบัญชาการเป็นฝ่าย
ว้าว ว้าว อา
วางแผนงานที่ทำให้ทั้งสองดวงเนี้ยเติบโตก้าวหน้าและร่ำรวยขึ้น
อา เป็นฝ่ายวางแผน ฝ่ายเก็บเงิน
ใช่
<laughs> นะคะ แต่ว่ามีนำเสนอเรื่องของลูกใช่ไหมคะ
อ่า
ยังไงบ้างคะอาจารย์
ทีนี้ข่าวเด่นของคู่รักครอบครัวเนี่ยประจำปีนี้ก็คือเรื่องปัญหาลูกสะใภ้ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไอ้วิชาเนี้ยดวงจีนเนี่ยมันอธิบายเหตุการณ์ต่างๆได้ได้จริงไหม
อืม ค่ะ
อ่าผมก็เลยยกตัวอย่างเพิ่มเติมในกรณีนี้คือตั้งดวงลูกสะใภ้ขึ้นมา
อืม
ก็จะเห็นว่าฐานเดือนเนี่ยมีปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าผัวผัวเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของการผิดใจกันในเรื่องของทัศนคติที่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แล้วถ้าเราศึกษาลึกลงไปอีกผัวกับชัยโคก็แปลว่าผิดใจกันในเรื่องสมบัติการเงิน
อื
ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่าตัวลูกสะใภ้เนี่ยครอบครัวของทางฝั่งลูกสะใภ้เนี่ยก็หาว่าครอบครัวเบคแฮมเนี่ยขี้เหนียวขี้ตืด
ม อืม
อ่าข่าวก็ออกมาเป็นอย่างนั้นก็ผิดใจกันในเรื่องของสตังค์นี่แหละครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับ อี พี ตอนหนึ่งที่เรานำเสนอเรื่องผัวไปว่ามันใช้ยังไงตัวอย่างนี้ก็อาจจะอธิบายได้ว่าใช้แบบนี้แหละคือตั้งดวงแล้วก็จับคู่ดูว่าแต่มีปฏิกิริยาถ้าดีก็คือภาคีถ้าไม่ดีเฮ้งไห่ผัวเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตรงไหนและจะแปลว่าอะไรมีตำหนิตรงไหนครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ด้วยความที่ตอนตั้งดวงตัวอย่างนี้เราจะไม่เห็นหลักยามของวิกตอเรียแล้วก็เดวิดเบคแฮมเลยนะคะว่า
ครับ
เออ เขา เขาจะมีปัญหาหรือว่าสัมพันธ์กับลูกลักษณะแบบไหน เพราะเราจะไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เราดูจากข่าวแล้วเราเอามาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นความชัดเจนเลยต่อให้ไม่ใช่ลูกแท้เป็นลูกสะใภ้
ใช่ คืออย่างนี้ครับตัวลูกสะใภ้เนี่ยมีข่าวว่ามาสร้างความร้าวราน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เราก็เลยเอาตั้งดวงมาเทียบแล้วก็เห็นว่ามันผัวอ่าทั้งสองดวงคือทั้งสองดวงเนี่ยทั้งดวงวิกตอเรียกับแบ็คแฮมเนี่ยมีนักกษัตริย์มาลงอยู่ลูกสะใภ้มีตัวนักกษัตริย์วัวที่มันผัวกับมาลงทั้งคู่ก็เลยสร้างปัญหาให้กับทั้งสองดวง
อืม ค่ะ อืม เออ คนสมัยก่อนเขาเลยแบบจะต้องหาลูกสะใภ้เองอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
จากคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบคุมถุงชนใดๆก็เพราะว่าเขาตั้งดวงเนี่ยแหละ
ครับ
หาคนที่สามารถสมพงษ์กับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย
อืม
นะคะ กรณีแบบนี้มีทางแก้ไหมคะ ถ้าหากว่าได้เขยหรือลูกสะใภ้ที่ไม่ได้สัมพันธ์กับดวงของเรา
จริงๆวิชาแก้มันจะอยู่ในเรื่องของฮวงจุ้ย
อ๋อ
อ่าก็คือกรณีที่ดวงไม่สมพงษ์กันอ่าถ้าอยากจะใช้ศาสตร์พวกนี้ในการแก้มันก็จะมีเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยหรือเรื่องการทำสุสาน
อืมค่ะ
แต่เบื้องต้นถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราระวังป้องกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันก่อน
อืม
ถ้าปรับความเข้าใจกันแล้วมันไม่ได้จริงๆค่อยไปใช้ทางเลือกอื่น
อืม
อ่าเช่นดวงที่มันมีปัญหาการจัดฮวงจุ้ยก็ช่วยให้มันราบรื่นขึ้นได้
อืม
หรือว่าทำสุสานปรับดวงเชื่อมดวงเข้าด้วยกันก็ได้
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่ารู้แล้วเบื้องต้นระวังเบื้องต้นปรับความเข้าใจกันก่อนถ้า
อืม
มันคุยกันรู้เรื่องตั้งแต่ต้นก็ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นให้มันวุ่นวายก็ได้
เนาะ บางทีก็ปรับได้จากทัศนคติของเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ดวงเป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายอยู่ที่การกระทำ
อืม
นะคะ อยู่ที่โมเมนต์ที่เราจะเข้าใจกันและกัน empathy กับคนที่อยู่กับเราขนาดไหนด้วย ทีนี้ในชื่อตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองนั่นแหละค่ะหรือว่าแฟน
ครับ
คือตอนนี้ถ้าหากว่าคนมีคู่อยู่แล้วดูอยู่แล้วปรากฏตั้งดวงมาแล้วเขาไม่ได้สมพงษ์กัน
ครับ ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ถ้าดวงไม่สมพงษ์กันเลย
อืม
ก็แปลว่าตัวเราเองกับแฟนกับคู่ครองเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่มันมีส่วนร่วมด้วยกันหรือมีความสนใจตรงกันเท่าไหร่นัก
อืม
ในกรณีแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยกว่าคนที่มันมีอะไรร่วมกัน
อืม อืมค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
จริงๆแล้ววิชาที่เรานำเสนอหรือว่าเรื่องราวพวกนี้เรานำเสนอคือการนำความรู้ที่ใช้เอาไปปรับปรุงชีวิตตัวเองถ้าตั้งดวงแล้วไม่มีคู่มิตรไม่มีภาคีเลยแล้วก็อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงว่าความราบรื่นในชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีน้อยกว่าคนที่เขามีภาคีกันหรือว่าโอกาสที่จะคบกันยืนยาวโดยราบรื่นเนี่ยก็จะต้องมีสะดุดบ้างอาจจะสะดุดจากการที่เกิดปีชงอ่าอะไรทำนองนี้
อืม อืม อืมก็ถ้ามีรักและมีความอดทนก็ไปต่อกันได้นะคะ
ครับ ใช่
แต่ถ้ารู้สึกว่าทำไมฉันต้องทนและเห็นว่าดวงก็ไม่ได้สมพงษ์กัน อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละท่านเลย
ใช่
เพราะเป็นชีวิตของทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้
ถ้าถ้าเรารู้สึกว่าคบกับใครแล้วยากลำบาก
เออ ค่ะ
แล้วในดวงไม่มีภาคีกันไม่มีไม่มีอะไรก็ตามที่มันราบรื่นเราก็ต้องถามตัวเราเองว่า
อืม อืม
เราจะทนลำบากต่อไป
อืม
อย่างนี้ไหมอ่า
ค่ะอืมอยู่ที่แต่ละท่านตัดสินใจละกัน เราก็ไม่ได้บอกว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าไม่สมพงษ์เราต้องเลิกกัน อยู่ที่การตัดสินใจแต่ละท่าน
หรือ
บางคนมีความสุขในมุมอื่น
ถ้าเราไป
ถ้าหากว่าคุณแบบคบกันอยู่แต่งงานกันแล้ว แล้วไม่ได้สมพงษ์กัน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเลิกลากันเพียงแต่ว่าเข้าใจดวงและปรับทัศนคติกับการครองคู่กันให้อดทนกันมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ผูกมัดทางกฎหมาย
ครับ
นะคะ บางทีการที่รู้ดวงของคนที่เราพยายามจะคบกันอยู่เนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสทำให้เราอะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมอาจารย์
จริงๆเนื้อหาทั้งหมดที่เราเอาวิชาพวกนี้มาสอนนะครับมันคือการใช้ความรู้เพื่อที่จะเลือกอะไรดีๆหรือสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
ความรู้ตรงนี้ไม่ใช่แค่เอาไปใช้กับการเลือกคู่ครองได้อย่างเดียวนะ
อืม
เลือกหุ้นส่วนเลือกคนที่ทำธุรกิจหรือว่าเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้ทุกรูปแบบทุกความสัมพันธ์
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีวิชาความรู้ไปใช้เวลาที่เรามีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าจัดลำดับความสำคัญว่าตัวเลือกไหนที่เราจะคิดว่ามีโอกาสไปกันได้หรือไปต่อกันได้มากที่สุด
อืม เหมาะกับเรื่องเอาคลังสมบัติมาวัดด้วยว่าเราจะเลือกคู่ธุรกิจทำการค้ากันยังไงก็ดูที่ดวงคลังสมบัติด้วยและดวงสมพงษ์ที่เรานำเสนอใน
ครับ ใช่
อี พี นี้ด้วย
ดวงที่มีคลังสมบัติเนี่ย
อืม
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคู่ครองกับเราอย่างเดียวนะเราอาจไปปรับใช้กับเรื่องของ
ใช่ คู่ค้า
คนที่จะมาทำงานร่วมกันเช่น
อืม
เอ่อ เราทำงานแล้วเราต้องการหาคนที่เก่งในเรื่องของการตลาด
อืม
ถ้าในดวงเขามีคลังสมบัติแล้วเป็นคู่มิตรกับเราด้วยก็แปลว่ามีโอกาสที่จะช่วยเราหาสตางค์ได้มาก
ค่ะ อืม ค่ะ ก็สำหรับเป็นทางออกสำหรับคนที่กำลังหาคู่แล้วกันไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง หรือว่าคนที่ทำงานด้วย
ครับ
หรือว่าหุ้นส่วน
ครับ
หุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วนการงานก็คือหุ้นส่วนเหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็มีโอกาสก็ลองดูดวง
ครับ
เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
อืม
ไม่ต้องลำบากมากนะคะ ส่วนคนที่โสดอยู่ดูแล้วก็เริ่มมีความหวังจากเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าแก้จุดชำรุดได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ดวงชงกันก็สามารถหาคู่ที่มาคลายชงได้แก้ชงได้เหมือนกัน
ดวงที่เรารู้สึกว่าเอาใช้คำว่าชีวิตดีกว่า ชีวิตถ้าเรารู้สึกว่าทำไมเราคบกับใครแล้วคบไม่ได้ยืนยาวเลย
อ่า อ่า
เราก็ใช้วิชาความรู้ตรงนี้ในการพิจารณาว่าต่อไปถ้าเราจะเลือกคบกับใครเนี่ย และในอดีตคบกับใครมาไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
อ่า
ให้เราโฟกัสดูที่ว่าเอาความรู้ตรงนี้ ไปเลือกคนที่มันมีอะไรภาคีหรือเป็นคู่มิตรในดวงไหม มันจะได้มีโอกาสคบกับใครแล้วคบได้ยืนยาวมากขึ้น
แล้วมีดวงโสดเลยไหมคะ ดวงแบบนี้คือโสดแน่นอนอย่าคบใครเลยมีไหมคะ
ก็คือดวงที่มันมีการชงกันเหมือนอย่างที่คีนูรีฟที่ยกตัวอย่างว่า
อ่าแบบนั้นเลยใช่ไหมคะแต่อยู่ที่คุณตัดสินใจคุณอาจจะไปหาคนแบบแฟนคีนูรีฟมาก็ได้
ใช่แต่อย่าง
เพื่อให้ตัวเองก็กลายเป็นคนมีคู่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ่า นี่ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นที่อธิบายเกี่ยวกับดวงสมพงษ์กับคนมีคู่และคนโสด
ครับ ครับ
ดูไว้ก็จะได้ปรับใช้กับดวงตัวเอง ตั้งดวงตัวเอง แล้วก็ลองตรวจเช็คดู ว่าตอนนี้คุณจะตัดสินใจแบบไหนไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
ครับ
หรือว่าจะอยู่เป็นโสดค่ะ
ครับ